สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้ววัดที่ส้มกับโจจะพาไปในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ และนั่นก็คือพระอินทร์แปลงค่ะ วัดพระอินทร์แปลงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ส้มด้วยนะคะ ไปชมเลย วัดพระอินทร์แปลงนะคะ ตั้งอยู่ในจังหวัดนครพนมเนาะ ซึ่งเป็นเมืองที่มีอัตลักษณ์ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เราจะสังเกตเห็นวัดเนี่ยเรียงรายแถวริมโขงนะคะ เป็นจำนวนมากเลย สำหรับวัดนี้นะคะ นอกจากความสวยงามของวัดแล้วนะคะ ยังมีประวัติหรือว่ามีตำนานที่เล่าขานกันเรื่องพระพุทธรูปนะคะ ที่มีความสวยสดงดงาม แล้วก็มีความประณีตมากๆด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชมพระประธานนะคะ เรามาฟังตำนานคร่าวๆกันก่อนค่ะ ตำนานเล่าว่านะคะ ชาวบ้านแล้วก็พระเนี่ยร่วมใจกันก่อสร้างวัดนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำพระพุทธรูปนะคะ ที่มีความสวยงามเข้าไปประดิษฐานอยู่ในอุโบสถค่ะ แต่ไม่ทราบว่าด้วยเหตุเพศใดนะคะ ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ย พระพุทธรูปเนี่ยพระเศียรเนี่ยก็ไม่สามารถสำเร็จได้ค่ะ จนในที่สุดเนี่ยต้องก่อเป็นอุโมงค์มาครอบไว้นะคะ ตอนแรกเนี่ยวัดนี้ก็เลยมีชื่อว่าวัดอุโมงค์ค่ะ แต่ภายหลังนะคะ เจ้าอาวาสได้มีการฝันว่ามีกลุ่มชายหญิงท่วงท่าสง่างามนะคะ มาช่วยกันร่วมกันซ่อมแซมองค์พระนะคะ พอเข้าไปไต่ถามเนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นเทพบุตรเทพยดาแล้วก็เป็นพระอินทร์ลงมาช่วยกันสร้างพระพุทธรูปจนเสร็จค่ะ ทีนี้เนี่ยพอตื่นขึ้นนะคะ ก็เลยได้ลองให้ทุกคนเนี่ยไปเปิดอุโมงค์เพื่อไปดูว่าองค์พระเนี่ยเป็นยังไง แต่แล้วก็พบว่าตัวพระนะคะ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตัวพระพุทธรูปเนี่ยมีความสวยงามงดงาม แล้วก็มีพระพักตร์ที่ยิ้มแย้มค่ะ เป็นที่อัศจรรย์ใจมากนะคะ และนี่ก็คือพระพุทธรูปที่พูดถึงนะคะ ภายหลังจากนั้นนะคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อวัดเป็นพระอินทร์แปลงจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราให้เพื่อนๆชมพระพุทธรูปก่อนนะคะ เป็นไงคะ นอกจากความสวยงามของวัดแล้วนะคะ ตำนานก็ยังไม่ธรรมดาอีกด้วยนะคะ และต่อไปนะคะ เราจะให้เพื่อนๆชมกับบรรยากาศโดยรอบของวัดพระอินทร์แปลงนะคะ ซึ่งมีความประณีตงดงามราวกับพระอินทร์มาสร้างจริงๆค่ะ เรายังมีอีกหลายวัดของนครพนมนะคะ แล้วเราจะค่อยๆทยอยลงนะคะ สำหรับวันนี้วัดพระอินทร์แปลงหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวัดพระอินทร์แปลงนะคะ เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วเรายังไปต่อที่นครพนมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ